ดีค่ะลุงไหมสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ คุณลุงค่ะ
ะ
มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าลุงไหมฝันเนาะค่ะ ลุงไหมเพิ่นก็ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะเรื่องราวความฝันของคุณลุงฝันจังไรเราให้ท่านผู้ชมรับฟังไหมค่ะ
อืม เออเออพันว่าตำรวจไล่ยังว่าตำรวจหกคนไล่แลนมาแลนมาว่านี่พอก็แลนขึ้นไปหลีน้ำปลาน้ำดงไป มันยังนำมาอยู่ที่นี่ที่นี่อยู่นะ
ค่ะ ค่ะคุณลุงไปเฮ็ดหยังค่ะจังให้ตำรวจไล่เนาะค่ะ
ที่แรกก็พิษกันนะพิษกันแล้วก็ตีเขาตีเขา
ค่ะ
ตีเขาบาดนี่เขาตำรวจก็จังมาแต่ไสบ่ฮู้
อ๋อ อ๋อค่ะ
เดี๋ยวกลับหลังไปก็ยังเห็นแลนมาอุบอับอุบอับน้ำกรดอยู่จังว่า
อืม
สิจับคุณลุงแม่นบ่ค่ะ
เออ
ว่าตีกัน
เออ
เขาเก็บบ่ล่ะค่ะ
เขาก็เจ็บอยู่นั่นแล้วไปเรื่อยๆสนน้ำอุ้มใหม่อุ้มต่อไปทันทีแหละ
ค่ะ
ยังว่าปันแนวใดจะปันเด็กจะปันหยัง
เกิด เกิดเงินงานบ่เป็นงานบ่
เออ
จังเกิดเรื่อง
คนก็หลายในบ่อนอันนี้
ค่ะ
หมอนั่นก็ไปกวนเขาก็เฮาสิได้ตีนั่น
ค่ะค่ะ
อืม
อืม
อันบ่มีไผเฮ็ดมันโลเล่โลเล่อยู่อันคนพวกนั้นก็ได้ไผก็ย้านมัน
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้เบิ่งจะตีมันจักบาทเบิ่งเฮาก็เลยว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็เลยฟาดเอาใส่
อืม
อืม
จัดให้ไปเลยจักดอกคุณลุง
เออตีมันทีนึง
อื
อืม
ตำรวจน่ะหกคนแล่นน้ำกล
ม
อืม
เฮาก็ไปหลอดจนเฮาไปหลอดนะ
ค่ะบ่
ค่ะ
มันก็แล่นน้ำกล
ได้ถูกจับ
ค่ะ
อืมฉะนั้นละความผันมื้อนี้มันเป็นจังไดจังว่านี่มันผันเหล็กนี่มันผันหยังแล้วก็บ่ฮู้
ค่ะ
แต่ว่าเฮาผันกันผันว่าตำรวจไล่นั่นมันเป็นมีเจ็ด
อืม
อืม
อืมเจ็ดแน่นอนที่ใครมันคันคือครูเทือว่าเห็น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ตำรวจไล่นั่น
คุณลุงนี่เคยฝันบ่ค่ะ
เออเคยผันเห็นตำรวจเห็นทหารจังซี่มันมัน
เป็นเจ็บบ่ค่ะ
มันเป็นเจ็ด
ค่ะ
อืมค่ะ
เจ็ดมาเนาะค่ะคุณลุง
อืม
เจ็ดหยังคะคุณลุงถ้ารอบนี้ คิดว่า
โยมันบ่มีตัวเทียบก็คือเจ็ดหกตัวตำรวจหกคนเนาะแล่นมา
อื
ค่ะค่ะ
นำกฎ
ค่ะค่ะ
อืม
ม
แต่ว่าก็เป็นไปเจ็ดหก
ถ้าแม่นสามตัวนี่คุณลุงมีตัวมักบ่
อืม
ถ้าให้
โยมมันก็สิเกี่ยวกับศูนย์คือว่าแหล้วเพราะว่าศูนย์เจ้าของศูนย์จะได้ตีเขานะ
เนาะค่ะแม่นค่ะ
อืม
เออ
โมโหสูนเนาะคุณลุงเนาะ
เออโมโหศูนย์
อืม
แต่ว่ามันสิไปนำบ่แต่ว่าลองเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
สิจับใส่ไสล่ะคะคุณลุงศูนย์นี่
อืมจับเป็นหลักร้อยตัวเนี่ยศูนย์ก่อนจะได้ไปตีเขาเนาะ
อื
อืมค่ะ
ศูนย์เจ็ดหกจั่งซี้บ่คะ
ม
เออ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดหกแต่ว่าเลขงามเลยเลขตัวนี้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมงาม
ก็มักอยู่เนาะค่ะงวดนี้
อืม
เลขงามค่ะ
งามอยู่
อัน
บางหันมาเว้ยเพราะบางหันมันสูตรมันออกสิบสองนั่น
เข้าบ่ เข้าเนาะลุงเนาะ
ค่ะ
เด็กหน่อยสองคนแล่นออกมาจากบูยังว่าจะว่าบอกให้แม่นี่พังที่ละ
ค่ะ
โอ
ค่ะ
เฮาตีเป็นสิบสองแหละล่ะ
้ย
ค่ะ
ค่ะ
เด็กหน่อยหน่อยก็หนึ่งว่าเด็กหน่อยสองคนหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วว่า
ค่ะ
เอาแม่นดีตัวละยามมื้อแลงออกมา
อืมค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม
บาดนี้ตำรวจไล่ยังว่าตำรวจไล่จับ จับก็เป็นเจ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
มาหกคน
ตำรวจหกคน
ค่ะ
มันเจ็ดหกหกเจ็ดตัวหนอจังไหน
บัดศูนย์อีกเนาะค่ะคุณลุง
ค่ะ
เออศูนย์ศูนย์ปฏิเขาศูนย์แล้วที่จะเลยปฏิเขา
ศูนย์ไปตีเขา
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดหกค่ะท่านผู้ชม
อืม งามได้เด็กคนนี้
ค่ะ
มัก
บัดนี้อายุลุงเท่าใดลุง
อายุมันก็ หกสิบแปดหกสิบเก้านี่ละประมาณนึงละ
อื ม หกสิบแปด
ขึ้นลงเนาะค่ะ พอดีเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
เลขเพิ่นมักก็เจ็ดหกค่ะท่านผู้ชมบัดนี้อายุของคุณลุงเพิ่นก็หกสิบแปดหกสิบเก้าค่ะ
อืม อืม
ก็ซื้อขึ้นนิดนึงก็เป็นอายุเนาะค่ะ
เออ
แต่ตัวหลักก็คือตัวที่คุณลุงเพิ่นแปลค่ะท่านผู้ชม แล่นหนีตำรวจนั่นแล่นกับไผคะคุณลุง
แล่นผู้เดียว
อื
แล่นผู้เดียว
เออ
ม
เอาแม่นเด้ออาจารย์เด้อ เออแม่นอยู่ดอกม่วนนี่
เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นผู้หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
คุณลุงเพิ่นก็ฝันยามใดก็บ่พลาดยามนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม
แม่นแน่นอน เออ
เพราะว่าแถวนี้ไทบ้านเพิ่นก็รู้ว่าคุณลุงนี่เพิ่นฝันแม่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
บางหันกับ เออเลขล่างบางหันนี่ให้บอกเขาซื้อเก่าสองนั่นกบสองโต้อยู่ในหลังโพนเขาว่าสิขึ้นไปจับตัวหนึ่งโต้ลงน้ำบานนี่ เดินไปเสือแต่เก่าสองเก่าหนึ่งผันบ่เอาตัวหนึ่งมันโต้ลงนั่น
อื ม
ค่ะ
ค่ะ
เดินไปออกเก่าหนึ่ง
ค่ะ
โอ้ยแต่ของก็ใส่แต่เก่าสองที่ละตัวละร้อยเลย
ค่ะ อื
ค่ะ
มันมันมันบ่ได้
มค่ะ บ่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะคุณลุงเนาะ
เออ
ก็
มันโตลงมาเพื่อแห้งนะที่ลงมาจังหน่อยกูซื้อเอาโตมันตกลงน้ำก็บ่เป็นเอายังว่า
ค่ะ
ค่ะ
เลยหูมือขึ้นมา มันบ่
บาดนี้ได้ฝันหยังอีกบ่คุณลุง
บ่แล้วเราฝัน
ฝันแต่ว่าถูกตำรวจจับนี่แต่ว่าจับบ่ได้
เออ บ่ทันได้จับหรอกเขาไล่จับ
ค่ะ
เจ้าของก็หาลี้นำอุ่มไม้อุ่มไหลไป
เออรีไปเรื่อยๆแล้วล่ะเขาบุเขา
อืม
ค่ะ
ดงไป
ค่ะ บาดนี้ในความฝันนั่น
เดี๋ยวไปน้ำก้นเดี๋ยวกลับหลังยังเห็นเพิ่นแล่นมาอยู่หกห้าหกคน
ค่ะ
ก็
ค่ะ
อืม
ก็
บาดนี้ในความฝันนั่นลี้อยู่นำป่านำดงล่ะได้มาฮอดเรือนบ่
อืมมันมันบ่เห็นหรอกอยู่ในเฮือนจักว่าอยู่ไส
โอ้บ่เห็นจักอยู่ไสบ่ได้มาถึงเรือน
อืม
แต่ว่ารู้แต่ว่าได้ลี้ได้หนีอย่างคักเลย
อืม อืม
อืม ค่ะ
บางหันก็เห็นไก่จังว่าไก่สองกลุ่มบ่เห็นบ่เขาว่า ทั้งปุ่นกับไก่หาโต้ทั้งผีกับสี่โต้แล่นเข้ามามาหยุดจึกโดด
อืม
ค่ะ
หัวเลขล่างมันเก่าเก่าแล้วว่าใส่เก่าเก่าตัวละร้อยไปออกหกเก่าโอ้หกหก
อื ม ค่ะ
บ้า
บ่ได้หันหัวเนาะคุณลุงเนาะโอ้ย
ไปคนละขีดเลย เออ เลขบ่ได้หันหัวยังว่า
ก็ เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะค่ะ
แต่เพิ่นว่าล่างก็ไปล่างโลดเลยล่ะเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ว่าบนก็ไปบน
รอบนี้มั่นใจบนหรือล่างคะคุณลุง
บนแล้วล่ะเลขตัวนี้
บนเนาะ
เออ
ค่ะ บัดนี้ความฝันของคุณลุงนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
เพราะว่ามันมีอยู่สามตัว บ่มีแล้วก็มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะสำหรับ
อืม
อืม
คลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคโชคมั่นหมานร่ำร่ำรวยรวยกับคุณลุงไสวกันซุคนเนาะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อค่ะ
อืม ลองเบิ่ง
ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
เอ
ข
ะ
อ
อบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณครับเอา
่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของลุงไสวเนาะค่ะเนาะ ศูนย์เจ็ดหก หกแปด หกเก้า นี่เป็นอายุของคุณลุงเนาะค่ะเนาะ หกสิบแปด ย่าง หกสิบเก้า ปีค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ฝันว่าไปเที่ยวงานพาไปมีเรื่องกันค่ะท่านผู้ชม ตีกันเนาะค่ะเนาะ ตีกันแล้วตำรวจไล่จับคุณลุงว่าซั่น แล่นลี้เลยค่ะท่านผู้ชม หาลี้นำอุ่มไม้ป่าไม้ข้างทางเนาะค่ะเนาะ ไคแน่ตำรวจจับบ่ได้คุณลุงว่าก็เลยตีเป็นตัวเลขให้ ศูนย์เจ็ดหก ค่ะ ประจำงวด สิบหก ตุลาคมเนาะค่ะเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ คันยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม กดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างค่ะ ถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ โชคดีกับตัวเลขของลุงไสวเนาะค่ะเนาะ ศูนย์เจ็ดหก ค่ะ อายุนี่ หกสิบแปด ปีย่าง หกสิบเก้า ปีค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ